เรามีซอสข้าวผัดของเอโร่นะคะ ที่จะทำให้เราควบคุมรสชาติได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วย เมนูเสริมสร้างรายได้ในคลิปนี้นะคะ เราจะพาไปทำเมนูยอดฮิตกันค่ะ นั่นก็คือเมนูข้าวผัดกุ้งนั่นเองค่ะ ถ้าดูจบคลิปนี้แล้วนะคะ รับรองว่าข้าวผัดของคุณจะอร่อยขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ เรามาดูวัตถุดิบสำคัญกันก่อนนะคะ เริ่มแรกจะเป็นข้าวหอมมะลิเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต้องเป็นเก่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เวลาเรานำไปหุงเนี่ย แล้วเอาข้าวมาผัดเนี่ย ข้าวจะไม่แฉะค่ะ ข้าวจะเรียงตัวกันแล้วก็เป็นเม็ดสวยงาม อย่างที่สองจะเป็นเนื้อกุ้งขาวแช่แข็งตาเอโร่นะคะ ก็สะดวกมากๆ แค่ละลายก็ใช้ได้เลยค่ะ อย่างสุดท้ายก็จะเป็นซอสข้าวผัดตาเอโร่นะคะ ง่ายแล้วก็สะดวกแล้วก็ทำให้เราควบคุมรสชาติได้อย่างคงที่ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มหุงข้าวกันก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาทำข้าวผัดกันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาหุงข้าวกันนะคะ เวลาที่เราซื้อข้าวมาเนี่ย เขาจะเขียนว่าข้าวเก่าหรือข้าวใหม่ แต่ถ้าเขาไม่เขียนค่ะ เราก็มีวิธีในการดู อันนี้นะคะจะเป็นข้าวใหม่ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นข้าวเก่า เราจะเห็นได้ว่าสีของเขานะคะ มีความแตกต่างกันค่ะ ข้าวใหม่นะคะ สีของเขาก็จะขาวแล้วก็ใสค่ะ ส่วนข้าวเก่าจะมีความทึบมากกว่า แล้วก็ดูขุ่นๆเอาละค่ะ เราจะมาซาวข้าวกันก่อนนะคะ เวลาที่เราซาวข้าวเก่าค่ะ น้ำของเขาจะขุ่นกว่าข้าวใหม่นะคะ ก็ให้ซาวประมาณ สองถึงสาม น้ำค่ะ เวลาเราหุงข้าวเก่านะคะ สัดส่วนน้ำเนี่ยจะเยอะกว่าข้าวใหม่ค่ะ โดยถ้าเป็นข้าวใหม่เนี่ยจะเป็นสัดส่วนที่หนึ่งต่อหนึ่งค่ะ แต่ถ้าเป็นข้าวเก่าเนี่ยจะหนึ่งต่อสองหรือหนึ่งต่อห้าค่ะ ซาวเรียบร้อยนะคะ เราเสด็จน้ำนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อได้เลยค่ะ เอาละค่ะ เมื่อเราใส่น้ำใส่ข้าวแล้วนะคะ ก็กดปุ่มเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เอาละค่ะ เราหุงข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ จะแนะนำนิดนึงค่ะว่าเราสามารถทำได้สองวิธีนะคะ วิธีแรกนำข้าวนะคะไปแช่เย็นค่ะ แล้วก็ใช้ในวันรุ่งขึ้นนะคะ ก็คือเป็นข้าวค้างคืนหนึ่งคืน สอง เราอาจจะใช้ข้าวที่หุงสุกแล้วก็ได้ค่ะ แต่ว่าต้องใช้หน้าๆนะคะ ห้ามใช้ก้นหม้อเด็ดขาด เพราะว่าข้าวก้นหม้อจะมีความชื้นสูงทำให้ข้าวเราแฉะค่ะ แล้วก็ทำให้ข้าวเย็นก่อนนะคะ ค่อยนำมาทำข้าวผัดค่ะ เราจะดูว่าผักของเราสุกแล้วหรือยังนะคะ ให้ดูที่สีของเขาค่ะ เวลาผักสุกนะคะ สีเขาก็จะเปลี่ยนไปมีสีที่เข้มขึ้นแล้วก็ใสขึ้นค่ะ เมื่อเราผัดนะคะ จนไข่ของเราสุกแล้วก็แห้งแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยกุ้งค่ะ ที่เราใส่กุ้งลงไปก่อนนะคะ เพราะว่ากุ้งแช่แข็งเนี่ยจะมีความชื้นสูงนิดนึงนะ เราจำเป็นจะต้องผัดให้กุ้งสุก แล้วก็ไล่ความชื้นทั้งหมดออกก่อนจะใส่ข้าวค่ะ เรามีซอสข้าวผัดของเอโร่นะคะ ที่จะทำให้เราควบคุมรสชาติได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วย ซอสของเรานะคะมีความเข้มข้นมากค่ะ ใส่แค่นิดเดียวนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ก็จะทำให้เราเสิร์ฟอาหารได้ไวขึ้นด้วยค่ะ ผัดให้เข้ากันอีกนิดหน่อยก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เราผัดข้าวผัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันค่ะ เราก็จะมีผักนะคะ ให้ทานเคียงด้านข้างค่ะ ก็จะเพิ่มสีสันให้เขาด้วยค่ะ เสร็จแล้วนะคะกับเมนูข้าวผัดกุ้งของเราค่ะ ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหม อย่าลืมเอาไปลองทำทานกันดูนะคะ